ตอนเศร้าๆนะคะรถกสิหลายวุ่นวายจักหน่อยนะคะเอาเพิ่นบ่หยุดไฟแดงด้วยนี่ ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะเมืองปากเซนะคะแขวงจำปาสักสปป.ลาวเลยค่ะทุกคนร้านขายคำแบบน่ารักตะมุตะมินี่ชุดนี้เราเล็งไว้แล้วนะทุกคนนะหลงทางอยู่ในตลาดนะคะพี่ เอฟ ซี เมื่อกี้เกือบไปเหยียบของเขาเนี่ยหมูโลเท่าไหร่คะตอนนี้ คนขายกะงามหมูกะงามนี่สดๆโอ้โหรถขึ้นมาแต่สั้นละบัดนี้เอาเราเราขับถูกด้านอยู่ใช่ไหมพี่ เอฟ ซี ได้แล้วได้แล้วเขาขึ้นมาจังสั้นโอ้ยหลุมมันคือหลายแต่บัดนี้เขาต้องไปทางไหนเนี่ย สบายดีสปป.ลาวเนี่ย ตอนนี้เป็นยามเช้าแล้วนะคะโอ้โหบรรยากาศแบบว่าหน้าโรงแรมเฮาเป็นริมแม่น้ำโขงเลยค่ะเมืองปากเซนะคะแขวงจำปาสักสปป.ลาวเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนเช้านี้เฮาสิพาไปย่างตลาดเช้านะคะเมืองปากเซกันก่อนนะคะตลาดดาวเรืองเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิมีอีหยังอ่าน่าสนใจแน่นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปหากินข้าวพร้อมเนาะไปเดี๋ยวเฮาเดินทางกันค่ะจะได้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยเด้อรถเฮาจอดกลางถนนเลยค่ะโอ้ รถเยอะนะคะมีรถไทยรถลาวรถเวียดนามนะคะมาพักอยู่โรงแรมนี้เนาะแต่เมื่อคืนอิบคุยกับน้องนะคะน้องอาหนอมแหนมน้องบอกว่าอยู่ที่นี่กุ๊กกุ๊กกูนะคะนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวเชียวแต่ไม่มีอะไรนะทุกคนก็คือไม่ไม่มีเสียงไม่มีกลิ่นไม่มีเป็นรูปเป็นร่างมาไม่มีอะไรเลยค่ะคือนอนปกติแต่ว่าแค่โรงแรมอาจจะไม่ค่อยสะอาดแล้วก็เหมือนอ่าผ้าปูที่นอนอะไรต่างๆมันก็ยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ลองมาสัมผัสเองเนาะจะได้รู้ว่า feel มันเป็นยังไงนะคะไปเดี๋ยวเราเดินทางกันไป ตลาดเช้าเมืองปากเซกันค่ะไปเดินทางกันค่ะไป let's go ไปลูกไป เอาชุดฝาแฝดแม่บ้างเอาแบบแขนไปถูกค่ะ เซ็กเอาจ้า ไป เอาเซ็กเอาออกจากโรงแรมนะคะแต่เช้าเลยค่ะประมาณเจ็ดโมงนะคะไปเดี๋ยวเราสิไปตลาดเช้าเมืองปากเซเนาะอันนี้บรรยากาศดีริมแม่น้ำโขงเลยค่ะโอ้โหมาพักได้แนะนำค่ะเผื่อใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบริมแม่น้ำโขงเนาะ แล้วคือออกมาก็จะมีเสียงเพลง <laughs> ข้างๆนี่เขาก็จะเปิดเพลงทั้งวันทั้งคืนเลย นะคะไม่รู้ว่าเป็นโรงแรมเหมือนกันไหมอ๋อโรงแรมเหมือนกันปะนี่ ระวังรถลูก ที่เขาขับรถเลาะหิมแม่น้ำโขงเมืองปากเซเลยค่ะพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะดูบรรยากาศแบบงามแฮงค่ะวัดภูสะเหลายังพูนเลยภูมาโลงหมดนั่นนะ <laughs> นี่เห็นป่ะคะเขาเห็ดคันเห็ดอย่างเมื่อวานเข้ามาค่ำเนาะบ่ค่อยเห็นอันนี้เปิดก็เห็ดคันเห็ดอย่างสวยงามเลยนะคะ ปลูกหนงปลูกหญ้าเนาะนี่รถชมวิวอันนี้เป็นรถชมวิวเผื่อใครมาเมืองปากเซอยากหนังก็หนังได้ค่ะ รอบเมืองร้อยหนึ่งนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้ามุ่งหน้าไปตลาดดาวเรืองเนาะเดี๋ยวตรงไปเนี่ยเป็นตลาดเลยค่ะเดี๋ยวไปเบิกตลาดยามเช้าคนสิหลายปันใด มีเครื่องมีของเอียงขายแน่เดี๋ยวเข้าไปเลาะกันค่ะไป let's go นี่มองขายแบ้นะคะ ทุกคนนี่มองขายแบ้ขายหมูนะคะนี่ข้างอ่าเพื่อนไอ้อย่างนะ เพื่อนเจดาวเรืองเนาะเจดาวนะคะ ดาวคอฟฟี่นะคะวันนี้ค่ะนี่ตลาดอยู่ทางหน้าเขาเลยค่ะเดี๋ยวเขาขับเข้าตลาดเขาต้องจ่ายเงินพร้อมเดตากล้อง เขาต้องขับเข้าแบบตรงกลางเลยแม่นบ่ โอ้ปกตินี่เพื่อนสิบ่แบบยูทงยูเทิร์นนี่สิบ่ตรงตลาดเด้เพิ่นสิเลื่อนไปพูนอันนี้อยู่นี่ตรงตลาดเลยค่ะ แบบเป๊ะปะ เดี๋ยวเขาสิค่อยๆข้ามไปนะคะ รถฝั่งพุ่น กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปนะคะทุกคนเราต้องกระดึบอ่ะ โอ้มาแฮงมาแฮง เดี๋ยวเราสิเข้าตลาด แป๊บเดียว ขับแบบมืออาชีพนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าตลาดกันก่อนเนาะอันนี้เราต้องไปจ่ายค่ะปี้ค่ะเดี๋ยวสบายดี เท่าใดคะ สิบพันเนาะ สิบพันค่ะค่ะจอดรถตลาดดาวเรืองเพิ่นเอิ้นตลาดหยังคะ ตลาดตลาดดาวเรืองเนาะ จ้าตลาดดาวเรืองค่ะสิบพันนี่เศร้าบาทนะคะ จ้า <laughs> จ้าขึ้นค่ะ ได้แล้วค่ะเดี๋ยวหาหามองจอดรถ เลี้ยวซ้ายหรือขวาก็ได้เหมือนว่าค่ะ อ๋อโอเคจ้ะขอบคุณค่ะขอบใจจ้า ไปเราหลบน้องนะพี่จะไป อ๋อเลี้ยวขวาเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาแอร์มีที่จอดอยู่ ระวังรถ โอ้ <laughs> ขี่หลังแม่ไปเลยค่ะฮอดแล้วตลาดดาวเรืองนะคะเดี๋ยวตากล้องเพื่อจะเอาแบตเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปทางในเนาะตลาดกำลังเปิดนะคะเฮามาแต่เช้าแต่เช้านะคะไปเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปในตลาดนะคะร้านทองเพิ่นยังบ่เปิดนะปกติตรงนี้จะเป็นร้านทองยาวเรียงรายไปเลยค่ะ แบบหลายนะคะขายคำร้านขายคำอย่างนี้เลย ค่ะเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสุดทางในเนาะไปย่างเข้ามาก็สิมีร้านกระเป๋าทางในกระเป๋าเสื้อผ้านั่นเอง หนึ่งร้าน เดี๋ยวเราขอชมก่อน ค่ะดีเห็นแล้วเห็นร้านแล้วนู่นนู่นนู่นเข้ามาปุ๊บก็เจอร้านเลยค่ะเปิดแต่เช้าคือกันเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราอย่าถลำลึกนะเราต้องดูก่อน นะคะ เช้าเช้า อ๋อ
ก็มีแบบ
ไหนชุดเด็กก็มี โอ้มีแต่ตัวงามๆเลย นี่สีนี่สวยนี่ นี่นี่เดี๋ยวเราลงดูลูกแป๊บนึง นี่สีนี้ อืม <laughs> สีนี้สวยนะ เดี๋ยวเราเดินดูก่อนนะสีน้ำเงินก็มี ค่ะตัวเท่าใดคะแบบนี้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบมีแบบผ้าผ้าสิ้นสำเร็จบ่ที่มันเข้าบ่มีเห็นบ่ ถ้าเอื้อยที่เอื้อยซื้อก็คือเฮาหนุ่งไปเลยหนุ่งเองใส่เข็มขัดเนาะอ๋อถ้าผ้าผ้าสิ้นนี่เท่าใดคะ เฮาเฮาเบิ่งก่อนเนาะเอื้อยขอส้มหน่อยเด้อ อ๋อนี่ทอมือนะคะแบบนี้เท่าไหร่คะ ห้าร้อยห้าสิบโอ้นี่ก็สวยทุกคนนี่นี่สาวลาวขายด้วยนะนี่ นี่มาอุดหนุนได้อยู่ตลาดดาวเรืองเปิดเช้าเนาะ อ๋อค่ะโอเคเดี๋ยวเอื้อยเบิ่งกันเด้อจ้าเข้าใจจ้าบ่แพงค่ะร้อยห้าสิบห้าร้อยนะอ่ะทีหลังต่อเดี๋ยวเรามาดูน้องให้น้องเปิดเสร็จก่อนสุดนี่ทั้งบัดสุดนี่เท่าใดคะ
สิ้นสิ้นร้อยห้าสิบจ้ะเสื้อสามร้อยห้าสิบ
อ๋อเป็นห้าร้อยพอดีค่ะชุดนี้นี่เลยค่ะเสื้อมีไซส์เนาะ อ๋อเสื้อมีไซส์ค่ะนี่ชุดนี้เราเล็งไว้แล้วนะทุกคนนะ ค่ะอันนี้ห้าร้อยยังไม่ได้ต่อน้อง <laughs> ค่ะ ป้าเดี๋ยวทำยางมานี่เป็นเสื้อผ้า โอ้เสื้อผ้าเด็กชุดเด็กก็มีนะคะ เหรอ เดี๋ยวเราเขาต้องไปหาร้านที่เพิ่น ขายไอ้ สุดเด็กน้อยเพราะเมื่อกี้บ่มีสุดเด็กน้อยเนาะ มาเดี๋ยวเราจะไปหากันค่ะ ออกมามองนี่สิเป็นตลาดสดแล้วนะคะทุกคนเนี่ยขายหมู ขายเอียงต่างๆ โอ้ โอ้เป็นตลาดสดนะคะเป็นโซนตลาดสดทุกคนว้าว นี่ขายหมูขายไก่ต่างๆเดี๋ยวเราต้องเดินลัด ค่ะโอ้ หมูแบบตัวใหญ่มากนะ นี่เพิ่นก็สิหั่นชำแหละกันเลยว้าย <laughs> เราเขาเข้ามาในโซนตลาดสดนะคะตลาดเช้าเมืองปากเซแล้วทุกคนป้านบ่ได้ขายแต่เสื้อผ้าได้ของสดก็มี นะ <laughs> สบายดีจ้าหมูโลเท่าไหร่คะตอนนี้
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าร้อยร้อยกว่าบาทบ่คะ อ๋อถ้าเป็นเงินไทยร้อยเท่าไหร่คะ ร้อยซาวร้อยสามสิบอ๋อจ้าขอบใจจ้าขอบคุณค่ะขายดีขายเบิร์ดด้วยค่ะอุ้ยงามเนาะค่ะคนขายก็งามหมูก็งามนี่สดสดอ่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบใจจ้า <laughs> แม่น่ารักมาอุดหนุนได้นะคะแม่ขายหมูอยู่ที่นี่นะคะนี่ โอ้หมูสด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 ทุกคน อ่ะ เป็นโซนตลาดเช้า โอ้ ตะการตา จ้า <laughs> อ่าอุ้ยปลาก็มีอุ้ยปลาคือตัวใหญ่ใช่ไหมคะ ปลายังคะ ปลาตองโอ้ เอาไปทำรงทำราบราบปลาตองอะไรอย่างเงี้ยอ่า อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาอย่างเบิกก็มีแบบปลาอันนี้อันนี้ปลายังคะนี่ ปลายังสาว
ปลาพอด
ปลาปอง
ปลาพอด
ปลาพรนะคะโอ้ตัวใหญ่เนาะค่ะโตเท่าใดคะ
อ่าโต อ่าที่ว่าจั่งใด โตโตถูก ถูกถูกกิโลหนึ่งสี่ร้อยบาท
โอ้กิโลละสี่ร้อยทุกคนโอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นพันเนาะสองพันเลยไหมเนี่ยป้อนปลาหายากสาวลาวมาขายสาวลาวงามเนาะอย่างนี้เราเลือกสวยมากดิ จ้าขอบใจจ้าขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวมีขายหมูนี่น้องสาวลาวขายน่ารักสบายดีจ้า โอ้อันนี้ขายมันหมูล้วนๆเหรอคะป้าดหลายนะคะโอ้โลเท่าใดคะนุ่มมันบ่คะมันมันอ๋อขายน้ำมันมันเอไอเป็นขายน้ำมันนะคะโอ้ขายน้ำมันล้วนๆนะคะแวะมาอุดหนุนได้นะคะนี่จ้าป้าหางอย่างคนหลายนะคะเปิดฮอดจักโมงค่ะโอ้ฮอดค่ำเลยเหรอคะโอ้สุดยอดเลยค่ะโอ้ขอโทษค่ะจ้ะโอ้ตลาดถึงเย็นเลยนะทุกคนแล้วเขียงหมูประมาณร้อยเขียงนะคะในตลาดป๊าดหลายเนาะอลังการงานช้างสุรินทร์เลยนะคะปกติอยู่อุบลบ้านเฮากับโบราณขนาดนี้นะอีบ่าที่เฮาเห็นกับประมาณอยู่ตลาดใหญ่ค่ะประมาณอ่ะเศร้าเขียงอยู่นะค่ะไปเดี๋ยวเฮาย่างเข้าโซนเสื้อผ้ากันทุกคนเดี๋ยวเฮาเข้าไปเอาร้านมงนี้เนาะมีน่าจะมีร้านเดียวโอ้แต่ของเด็กไม่มีลูกเดี๋ยวเดินมาดูของเด็กก่อนหาหาสุดเด็กน้อยลาวเนาะอ่าผู้หญิงลาวนะคะเอว่าอยากได้เขาหาพ่อแล้วค่ะทุกคนนี่เลยนี่นี่นี่เอว่าแขนสั้นก็มีหนึ่งชุดนี้ไหมโอ้ทำไมมันน่ารักขนาดนี้โอ้ถามเขาก่อนสุดเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยลดได้ปะจ้าลดได้นะคะหนูมาซื้อกับแม่รอบที่แล้ว <laughs> สีม่วงซื้อให้ลูกสาวมีไส้อื่นบ่คะแม่
ขั้นตัวนี้มันสิบ่มีไสใหญ่
ร้านนี้ตามหาร้านนี้แหละทุกคนเพราะจะมีชุดเด็กเยอะชุดเด็กน้อยหลายนะคะเดี๋ยวเฮาเบิ่งผู้ใหญ่เยอะกว่านี่ให้แม่ดูให้ไหมแม่ก็จะบริการดีมากเลย
ว่าชุดใหญ่นี่มันยังแต่สีชมพูแล้วก็สีนี่แล้วก็สีแดง
โอ้ เหรอคะแม่
สีขาวมันจะตัวเล็ก
โอ้สี สีขาวจะตัวเล็ก
นี่ เบอร์ยี่สิบสี่ใส่ไม่ได้มันจะเล็กเกินไป
เบอร์ยี่สิบสี่ใส่ไม่ได้ลูกร้านแม่ประจำเฮาเพิ่นบ่มีไซส์แต่เพิ่นก็น่ารักเพิ่นก็บ่ได้บังคับเฮาว่าสิเอาหรือบ่เอาอย่างนี้เนี่ยค่ะแบบน่ารักแฮงค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งร้านนี้มีของเด็กน้อยบ่ค่ะของเด็กน้อยมีบ่จ๊ะสุด
เจ้าของร้านบ่อยู่
อ๋อเจ้าของร้านไม่อยู่เนี่ยเจ้าของห้างบ่อยู่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเด็กเหรอลูกอันนั้นเด็กเหรอใหญ่หรือเปล่าผู้ใหญ่หรือเปล่าลูก
ใหญ่ ยังไม่รู้
ผู้ใหญ่ค่ะอุ้ยอีพอดีเลยนะเนี่ยสามสอง
หรือเปล่า
เออสีฟ้าพอดีเลยผ้าสิ้นมีไหม <laughs> ได้ของแม่ก่อนนะคะนี่นี่มีสามสองสุดเด็กน้อยร้านนี้หลายทุกคนนี่ก็จะมีลูกมงลูกไม้นะคะแบบน่ารักตะมุตะมินี่เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ลูกแต่เดี๋ยวได้สีฟ้าเนาะอ่าไม่รู้ว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราถามพี่เขาก่อนนี่ไงลูกอันนี้น่าจะพอดีนี่ชอบไหมใส่กับผ้าถุงพอดีเลยผ้าถุงหนูเออเป๊ะเลยอะผ้าถุงตัวนั้นโอเคนะลูกเนาะผ้าถุงที่เรามีเนาะมันจะได้ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเราเดินมาดูมาถามทางนี้ก่อนอันนี้ของนี่อีฟขอดูก่อนไม่รู้ว่าเท่าไหร่อันนี้พื้นเท่าไหร่คะเอ้ย
ตัวนี้เป็นคันเงินไทยอันประมาณ มันถือพันสองเลยได้ค่ะ
อ๋อพันสองเราอยากได้ประมาณสามร้อยพี่มีพื้นใดคะ
สามร้อยเอาตัวนี้
มีพื้นใดคะสามร้อย เนี่ย
ตัวนี้เนาะ
อ๋อเออสวยสวย ก็เข้ากับสี สวยไหมแบบสีฟ้าเลยมาแบบธีมสีฟ้ามีมีตัวใดอีกคะเอื้อย อันนี้พี่เขาให้พี่เขาให้ผืนห้าร้อยทุกคนอันนี้เป็นงานแต่ง พอดี เออเดี๋ยวเอวาก็อยากได้ชุดทุกคนได้เสื้อแล้วน่ารักแบบพอดีเป๊ะเลยไปใส่กับผ้าซิ่นหนูพอดีไปงานแต่งเลยค่ะจ้ะ โอเคเดี๋ยวเราต่อเอื้อยเพียงกัน <laughs> อ่า
เอาเลยเนาะ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้เอาลดให้สามร้อยแปดสิบเด้อ
อันนี้
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
รวมหกร้อยนะแกเนาะ
อ่ะโอเคโอเค
ค่ะ จ้ะอ่ะได้ใส่ดูอยู่ดอกเพิ่นใส่ไปงานแต่งอยู่เนาะค่ะแบบนี้
แม่นแม่น
จ้ะ น่ารักค่ะน่ารักเราต้องโพสแท้ไปใส่ผ้าถุงน้องผ้าถุงน้องสีเขียวได้สุดสำรองมาจากอ่าน้องๆมาจากอ่าน้องนมแนมกับสุดหนึ่งนะคะแล้วก็น้องหน้าก็หาไปให้อีกแล้วก็หาไว้อีกเพื่อแบบเขาก็อยากได้แบบพอดีโตเนาะนั่นแหละค่ะเพราะว่าเสื้อมันก็ต้องลองนะคะก็เลยได้มาตัวหนึ่งพอดีค่ะไปเอาได้แล้วของน้องเอวาก็ได้แล้วนะจ๊ะของตากล้องก็ได้แล้วสีขาวกันเลยทีเดียวเชียวนะคะไปวัดกันเลยค่ะไปเอาเดินทางไปรับน้องนาค่ะอยู่เฮือนน้องรักใดรักเจ็ดบอก ไป let's go ในวันนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะไปฮอดหนึ่งแสนคนติดตามค่ะ ไป อุ้ยออกทางไหนทุกคนทำไมมันแออัดขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเขาต้องตามเจ้าถิ่นไปนะคะนี่เลยค่ะเปิ่นพามาทางนี้แสดงว่าต้องไปได้ หรือเปล่าหรือเปล่า ทุกคน ไปบ่ได้ดินี่ งงแล้วงงแล้วค่ะ เดี๋ยวอ๋อมันออก ซ้ายค่ะออกซ้าย ออกขวาได้ไหม เดี๋ยวเราขอดูหลงทางอยู่ในตลาดนะคะพี่ เอฟ ซี เมื่อกี้เกือบไปเหยียบของเขานะคะนี่ แม่แม่เพิ่งกระชินั่งรถนำเที่ยวแบบนี้มานะคะสามล้อนะคะ ไปขอทางหน่อยนะจ้า หลบเลยค่ะหลบเลยค่ะ ไป เอามุ่งหน้า สู่หลักเจ็ด ตอนนี้เฮาขับรถบนถนนที่สปป.ลาวบนทางที่สปป.ลาวทุกคนตอนเช้ารถไหลแห้งด้วยค่ะเดี๋ยวเขาต้องขับไปขับน้องเจ็ดโลเขาสิใส่เวลาด่วนบ่นะโอ้อ่าอยู่งานเพิ่นก็บอกว่าให้มาเร็วๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขับไปขับน้องก่อนเนาะไปแล้วก็สิไปเปลี่ยนชุดอยู่พุ่นนะคะ เปลี่ยนชุดเป็นสาวลาวเราจะแปลงร่างแล้วนะคะไป ตอนเช้าๆนะคะรถกสิหลายวุ่นวายจักหน่อยนะคะเอาเพิ่นบ่หยุดไฟแดงด้วยนี่ทุกคนไม่หยุดค่ะเพื่อนไม่หยุด <laughs> วุ่นวายเนาะฝั่งนั้นรถก็หลายหลายค่ะบ้าดีโตฝั่งนี้ก็หลายไฟแดงบ่มีคำว่าหยุดค่ะไฟแดงมันอาจจะเสียนะคะอ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อค่ะ นี่ริมข้างทางก็มีร้านมีอะไรอย่างเงี้ย ร้านคนจีนนี่เป็นร้านคนจีน อ่ะไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด เฮาขับรถคืออยู่บ้านเฮาเลยค่ะทุกคน <laughs> แต่ว่าขับคนละฝั่งนะคะอยู่ลาวเพิ่นสิขับเบื้องขวาอยู่ฝั่งขวาบ้านเฮาสิขับฝั่งซ้ายเนาะทางพุ่นนะคะ ก็งงๆแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่มาหลายหลายรอบกับปรับโตเนาะถ้าไผมาแรกๆก็สิงงอิบมาครั้งแรกคือแบบงงมากคือแบบเวียนหัวเลยนะคะว่าขับคนละฝั่งตอนนี้มันเป็นอัตโนมัติเลยนะคะขับได้สบาย บี วาย ดี นะคะโชว์รูมรถไฟฟ้าว้าวที่ลาวนะคะที่สปป.ลาวค่ะ บี วาย ดี บ้านโชว์รูมใหญ่มีรถถังมั้เหมือนมีรถถังด้วยนะคะทุกคนอ่าแบรนด์แบรนด์ บี วาย ดี ถังนะมีไหมมีไหมเดี๋ยวเถื่อหน้าต้องมาลองเนาะมาลองขับรถไฟฟ้าอยู่สปป.ลาวนะคะ แสดงว่าอยู่นี่สิมีปั๊มชาร์จไฟฟ้านะคะคือเดี๋ยวอีกประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนอีฟสิขับรถไฟฟ้าอีฟขับมาที่สปป.ลาวเดี๋ยวถ้าเบิ่งนะคะ พี เอฟ ซี นะคะแต่ตอนนี้เราเฮาขับรถน้ำมันก่อนนะคะ ขับรถน้ำมันก่อนค่ะเพื่อความ สะดวกสบายเนาะในการเติมน้ำมันอ่าโชว์รูมโตโยต้าค่ะนี่โอ้เขาเอารถมาเข้าศูนย์ที่นี่ได้นะคะเออเถื่อหน้าเขาต้องเอามาเข้านี่เนาะแต่มันอาจจะแพงกว่าบ้านเขา <laughs> หรือว่าราคาเดียวกันนะเดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเขากำลังมุ่งหน้าไป อ่าเฮือนน้องนาเนาะแถวอ่ามหาลัยจำปาสักมันวะ แถวมอจำปาสักค่ะ ทางที่สปป.ลาวนะคะเพิ่นก็บ่มีเส้นเลนก็สิงงๆแน่เวลาเฮาอ่าขับรถนะคะเพิ่นน่าจะกำลังเฮ็ดถนนใหม่หรือเปล่าแต่โดยปกติก็บ่มีเลนเนาะนั่นแหละขับไปก็ต้องเบิ่งกันนะคะ โอเคอ่าก็ต้องระมัดระวังนะคะยามค่ำคืนนี่คือบ่เห็นหยังเลยค่ะอีแบบบ่อีฟจะไม่ขับตอนกลางคืนอีฟจะขับแค่ตอนกลางวันนะคะเพราะว่ากลางวันมันก็จะมองเห็นแบบชัดเจนเนาะทัศนวิสัยอะไรต่างๆแบบนี้มันก็สิชัดแจ๋วเลยนะคะ นี่แหละฮอดหรือยังคะฮอดหรือยังคะน่าจะข้างหน้านี้ เออ ไป เฮาขับเข้ามาเส้นมหาลัยจำปาสักแล้วนะคะมองนี่ขับไปอีกประมาณโลสองโลนี่แหละค่ะก็ฮอดเฮือนน้องเลี้ยวตรงไหนคะตากล้องต้องถามตากล้องกันเด้อบัดนี้ทางเลี้ยวมันสิมีทางเลี้ยวขวาแม่นบ่ ได้เลี้ยวบ่ จำไม่ได้ จำบ่ได้แล้วค่ะเอ้ยเส้นนี้บ่ เลยบ่ เฮ้ เข้าผิดซอยค่ะนี่สี่แยกสี่แยกเราต้องเบรกนะคะเข้าผิดซอยค่ะทุกคนเออบ่รู้อยู่หม้องไหนบัดนี้เลี้ยวเลี้ยวหม้องไหนเนาะ ตรงไปก่อนเนาะ ใกล้มหาลัยเพิ่นเฮ็ดหอพักนะคะนี่ โอ้แบบหลายแบบหลายห้องโอ้ยคุณเราไปทำที่บ้านเรา เนี่ยป่ะ เดี๋ยวขึ้นไปโอ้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 ถนนที่นี่ไม่ค่อยดีโอ้โหรถขึ้นมาจากสั้นละบัดนี้เอาเราเราขับถูกด้านอยู่ใช่ไหม พี เอฟ ซี ได้แล้วได้แล้วเขาขึ้นมาจากสั้น ขับขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวไหนคะ ตรงเนาะ โอ้ยหลุมมันคือหลายแต่ปะเนี่ยเขาต้องไปทางไหนเนี่ย มัน คือแบบน้ำมันน่าจะกัดเซาะนะคะ มันก็เลยแบบว่า ไปไปแล้วถนน โอเคค่ะฮอดเฮือนน้องนาแล้วนะคะน้องนาพาทัวร์นะคะ ยู เอฟ ซี ก็เป็นน้องหักน้องแพงกันอยู่สปป.ลาวเนี่ยนะคะเดี๋ยวสิมาหับน้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนสุดนะคะนี่เลยฟรึ้ง ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะไปฮอดแสนคนที่ตามนะคะเดี๋ยวมาทาเบิ่งว่าอีแต่งสุดสาวลาวแล้วสิเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปบุกงานแต่งนะคะทุกคนนะสาวลาวพิธีเพื่อจะเป็นยังไงเนาะตอนนี้ใกล้จะเก้าโมงนะคะเราสิไปทันบ่แปดโมงครึ่งแล้วนะคะมาเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน